หุ้นที่จะเป็นหุ้นตีแตกค่ะแบบที่เหมือนอาจารย์นิเวศเจอ CPALL แบบนั้นพี่ซันคิดว่ามันยังมีอยู่ไหมในตลาดหุ้นไทยกับวิกฤตรอบนี้
คือมันอาจจะมีแต่ได้ผลตอบแทนไม่เยอะแต่ถ้าเยอะๆผมมองว่าทั้งตลาดมีไม่เกิน5ตัวยกเว้นแต่ปัจจัยเปลี่ยนนะ เพราะฉะนั้นไอการที่เราจะสร้างผลตอบแทนได้แบบอาจารย์ผมว่าในยุคนี้ทำไม่ได้เพราะว่าข้อมูลมันถึงกันหมดแต่คำถามว่าเราสามารถตีแตกหุ้นและได้กำไรเยอะๆสามารถทำได้ไหมผมว่าเราทำได้แต่เราตั้งใจจริงหรือเปล่าแค่นั้นเองทำได้คือมันต้องทำนะมันไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วขอหุ้นผีบอกจากผมแล้วจะมาทำนี้ไม่ใช่ ก็เลยรู้ว่าหุ้นธีมต่อไปถ้ามันจะมาเนี่ยมันควรจะเป็นตัวไหน
หุ้นที่ จะเป็นหุ้นตีแตกนะคะแบบที่เหมือนอาจารย์นิเวศเจอ CPALL แบบนั้นพี่ซันคิดว่ามันยังมีอยู่ไหมในตลาดหุ้นไทยกับวิกฤต รอบนี้
มีแต่ยังไงก็ ไม่ได้ผลตอบแทนเท่าอาจารย์แน่นอน คือต้องบอกอย่างนี้ ผมยกตัวอย่างเคสของ CPALL ผมก็แกะความคิดของอาจารย์ก็อ่านหนังสือผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์แล้วก็นับถืออาจารย์มากนะครับ และอาจารย์อัจฉริยะจริงๆเราต้องยอมรับท่านเก่งจริง คือท่านเห็นตั้งแต่พวกเรายังไม่เห็น แต่ ถามว่าทุกวันนี้ คนเราเก่งขึ้นทุกคนนะ ผมก็เก่งขึ้นจากเมื่อ15 ปีที่แล้วนะเพราะว่า เรามีสื่อ เรามีฐานข้อมูลความรู้ อย่างรายการ คุณกีตาร์เนี่ยทุกรายการเนี่ยที่แชร์คนเก่งๆเนี่ย ผมทุกวันนี้คนฉลาดขึ้นแล้วมันทันกัน เพราะฉะนั้นคือ คนที่มีข้อมูลชุดเดียวกัน เวลากระโจนเขาจะกระโจนคือผมว่าคนจมูกไวมีเยอะแล้วกันทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นไอการที่เราจะสร้างผลตอบแทนได้แบบอาจารย์ผมว่าในยุคนี้ เราทำไม่ได้เพราะว่าข้อมูลมันถึงกันหมด แต่คำถามว่าเราสามารถตีแตกหุ้นและได้ กำไรเยอะๆสามารถทำได้ไหมผมว่าเราทำได้ แต่เราตั้งใจจริงหรือเปล่าแค่นั้นเอง ทำได้คือมันต้องทำนะมันไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วขอหุ้นผีบอกจากผมแล้วจะมาทำนี้ไม่ใช่ ถ้าท่านจะซื้ออะไรมันเงินของท่านท่านเลือกรองเท้าท่านยังต้องไป นั่งลองเลยว่ามันพอดีไซส์ของท่านหรือเปล่า ท่านจะไปหวังจากคนอื่นคนอื่นไม่ได้รักเงินท่านเท่าตัวท่านเองอย่าไปเชื่อเลยท่านเชื่อตัวเองเชื่อผม แต่ท่านต้องขยันมากพอผมว่ามีครับ
ตอนนี้ ใน watch list ของพี่ซันมีอยู่เยอะไหมคะ
มีไม่เยอะครับ แต่ถ้าถามไม่ตอบดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวโดนซิล มีไม่เยอะ ใช้คำว่ามีไม่เกินรอบนี้เหรอ มีไม่เกิน5ตัว
อืม
คือมันอาจจะมีแต่ได้ผลตอบแทนไม่เยอะ แต่ถ้าเยอะๆผมมองว่าทั้งตลาดมีไม่เกิน5ตัวยกเว้นแต่ปัจจัยเปลี่ยนนะ
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะแต่คือกีตาร์กำลังถามเพราะว่ามันอาจจะบ่งบอกอะไรบางอย่างคือแปลว่า หุ้นที่มันจะลงทุนได้หรือจะเทรดได้หรือจะทำกำไรได้เนี่ยมันมีอยู่น้อยในตลาดอะค่ะคือมันต้องเลือกแล้วเลือกอีกต้องคัดสรรนะคะ มันมีน้อยลงมันหาหุ้นยากขึ้นหรือเปล่ากระทั่งว่าพี่ซันเก่งขนาดนี้แล้วเนี่ยยังมี5ตัว
โอ้ยผมไม่เก่งหรอกคนเก่งของผมมีเยอะแยะไม่กล้าพูดเลยว่าตัวเองเก่งแต่เอาเป็นว่าด้วยประสบการณ์ที่อยู่มานานก็พอจะ ผมใช้ว่าพอมองออกเหมือนกันว่านักลงทุนแต่ละฝั่งคิดยังไง ผมพอดู logic ของแต่ละคนออกเพราะว่า จริงๆผมก็รู้จักหลายคนนะครับก็รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ ก็เลยรู้ว่าหุ้นธีมต่อไปถ้ามันจะมาเนี่ยมันควรจะเป็นตัวไหน อันนี้ผม พูดอย่างนี้แล้วกันผมยกตัวอย่างว่า มันจะมีหุ้นใหญ่บางตัวที่ราคาลงมาเยอะๆผมยกตัวอย่างเลยแล้วกันนะอย่างปูนซีเมนต์ไทยเนี่ย ราคาลงมาจาก550ปัจจุบัน140ก็ถือว่าลงมา 70% เนาะ พอเราไปแกะงบดูเนี่ยผมไม่ได้บอกให้ซื้อนะเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดอีก ผมไม่เคยบอกให้ซื้อเพราะมันเป็นขาลงมันซื้อไม่ได้ แต่ผมใช้ลักษณะของหุ้นแบบนี้ผมใช้คำว่ามันเป็น too big to fail แล้วกัน ใหญ่เกินกว่าที่จะล้ม เนี่ยถ้าเกิดเราดูกราฟนะ ลงแล้วโอ้โหมันลงมานานมากครับ เอาเป็นว่ามันลงมาจาก550แล้วกัน พอผมไปดูส่วนใหญ่อันนี้เวลาผมดูก็ดู กำไรปีที่แล้ว 25,000 ปีนี้ไอ้ที่โชว์อยู่ 6,800 ก็ไม่ได้เจ๊งนี่ 400,000 กว่าล้านส่วนผู้ถือหุ้น 300,000 กว่าล้าน แคชก็ยังมีต้อง 30,000 กว่าล้าน พอไปดูเนื้อในก็ขาดทุนจากธุรกิจปิโตรเคมีแต่ธุรกิจอื่นก็ยังได้กำไรอยู่แพคเกจจิ้งก็ได้กำไรปูนซีเมนต์ก็ได้กำไร
ค่ะ
ผมแค่รอมันกลับตัวน่ะ P แพงก็จริง เพราะกำไรมัน drop เนาะ แต่เพียงแต่สัญญาณ reversal pattern ยังไม่มีไม่ได้บอกให้ซื้อนะเดี๋ยวเข้าใจผิด หุ้นแบบนี้ผมบอกเลยนะเวลามันลงมามากๆเนี่ย
ค่ะ
ผมอยากให้ดูรอบมันนะครับ อันนี้ดูหุ้นใหญ่ แต่หุ้นเล็กผมขออนุญาตไม่เปิดกราฟแล้วกันเพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นดูว่าชี้นำหรือเปล่า รอบปี 2000 ปีต้มยำกุ้งมันก็ขึ้นจาก20กว่าบาทขึ้นไป200บาทนะมันก็ขึ้นไป10เด้ง รอบปี 2008 ก็ขึ้นจากประมาณ100บาทจริงๆต่ำสุดเนี่ยมันต่ำสุดอยู่แถว86บาทขึ้นไป500บาทก็ขึ้นไป 400% นะ รอบนี้รอบขาลงยังไม่จบเนาะ เราไม่รู้จะจบเมื่อไหร่แต่เชื่อเถอะว่าวันใดวันหนึ่งที่มัน reversal pattern น่ะ หุ้นตัวนี้ผมกล้าพูดว่ามันจะให้ผลตอบแทนประมาณ 100% แล้วกัน ยังไงก็มีเพียงแต่ว่าไม่ใช่จากจุดนี้นะจากจุดโลนะแต่ตอนนี้มันยังไม่โลนะอย่าไปซื้อนะ
โอ้ ค่ะ โอเคพี่ซันคะ หุ้น turnaround นะคะกีตาร์ขออนุญาตถามหน่อยจุดตรงนี้เนี่ย เราสังเกตยังไงว่า turn จริง หรือ turn ไม่จริงนะคะเพราะว่าคือหุ้น turnaround ถ้าเขากลับมานะคะก็แน่นอนอนาคตยาวไกลนะคะมันก็มีนะคะแต่ว่าที่ไม่ได้กลับมาเลยก็มีเช่นเดียวกันแม้ว่าจะมีความพยายามจะ turnaround ก็ตามนะคะแล้วมันก็จะทำให้นักลงทุนติดหุ้นนะคะมันเลือก ยากพอสมควรเพราะเราเคยเห็นเคสที่มันเกิดขึ้นในตลาดแล้วนะคะพี่ซันที่สนใจหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยเลือกยังไงว่า turn จริง turn ไม่จริง
โดยธรรมชาติอะผมว่าธุรกิจ commodity เนี่ยมันเป็นหุ้น turnaround โดยธรรมชาติอยู่แล้ว คือถ้าเราไปดูรอบเนี่ยผมยกตัวอย่างเรือ ยาง ปิโตรเคมี ถ่านหินหลังๆมันไม่ค่อยดีเพราะว่าเหมือนเมืองนอกมันไม่ชอบ อย่างเหล็กผมไม่เอา เพราะฉะนั้นคือหุ้นกลุ่ม commodity เนี่ยมันเป็นหุ้น turnaround โดยธรรมชาติอยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งหุ้นกลุ่ม property developer เพราะ property developer เนี่ยตอนนี้มันอาจจะมีเขาเรียกว่า excess supply นะขายไม่ออก โดนดอกเบี้ยเข้าไปก็สู้ไม่ไหว แต่หุ้นกลุ่ม property เป็น cycle แล้วก็อย่างหุ้นธนาคารผมยังมองว่าเป็นหุ้น cycle เลยนะครับดังนั้นหุ้นที่เป็น cycle เนี่ยมันจะมีจุดที่มันกิจการไม่ดี จุดที่กิจการไม่ดีส่วนใหญ่ราคาหุ้นมักจะถูกแต่ถ้าเราหา reversal pattern เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นตัวใหญ่นะ ยังไงมันก็รอดแต่ถ้าตัวเล็กมันเจ๊ง แล้วก็ถ้าในส่วนของธุรกิจเนี่ย ผมอยากให้มองอย่างนี้ผมมองว่าถ้าเราดู comparative advantage ของประเทศอะ อย่างพวกธุรกิจโรงงานค่าแรงถูกเนี่ยผมไม่เอาเลย เพราะเราไปสู้ประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้จริงๆตอนนี้เขาก็ย้ายฐานการผลิตไปอินโดนีเซียไปเวียดนาม ผมไม่ชอบธุรกิจค่าแรงถูก คราวนี้ถามว่าธุรกิจ tech บ้านเราอ่ะ เราก็เหมือนกับเป็น tech ที่ duplicate มาจากเมืองนอกอีกทีอ่ะมันไม่ใช่ tech แบบ pure tech เหมือนแบบอย่างในอเมริกาไง แต่ถ้าเกิดธุรกิจที่เป็น core base ของเราคือท่องเที่ยวอาหาร wellness healthcare พวกนี้ผมมองว่ายังไงก็อยู่กับเมืองไทย ดังนั้นคือผมมองภาพรวมก่อน แล้วผมมองว่า comparative advantage ของประเทศเราคืออะไร แล้วอุตสาหกรรมอะไรที่จะอยู่รอดก่อน ผมไม่ได้ไปเอาทุกอุตสาหกรรมนะ
ค่ะ
หรืออย่างถ้าเกิดเป็นหุ้นตัวเล็กเนี่ย เราก็ต้องมองว่า ผมใช้วิธีการ เปลี่ยนธุรกิจแล้วกัน เราจะเห็นธุรกิจหลายธุรกิจเนี่ยที่แบบพอมันทำของเดิมแล้วมันทำไม่ไหวอ่ะ เขาจะไม่สู้ในสงครามที่เขาแพ้เขาก็เลิกทำขายทิ้ง แล้วก็ไปทำธุรกิจใหม่ ไอ้ตัวธุรกิจใหม่เนี่ย ตัวที่มัน perform ตัวที่มันติดเทรนด์ก็มี เพียงแต่ความยากคือตอนแรกๆเราจะไม่รู้แหละ
อืม
แต่อย่างน้อยเนี่ยเราสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของราคา แล้วก็ติดตามการเคลื่อนไหวของผลประกอบการได้
ค่ะ
เวลาเขาทำอะไรใหม่ๆนะ มันก็มีหลายเคสที่เขาทำแล้วประสบความสำเร็จ มันก็มีหลายเคสที่บางทีเขาอาจจะไม่เริ่มทำใหม่แต่เขาใช้วิธีการควบรวมกิจการเอาเข้ามาเลยก็มี อันนี้ผมมองว่ามันคือเสน่ห์ของหุ้นไทยครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้พี่ซันถือเงินสดเยอะไหมคะ
ไม่เยอะ ผมถือเงินสดอยู่ประมาณ 30% เอง
อืม
ผมไม่ได้มองว่าตลาดน่ากลัวเลยแม้แต่นิดเดียวครับ จริงๆผมไม่ได้มาทำเป็นแบบทำเป็นเท่เลยนะ เพราะตอนนี้พอดีผมสอนอยู่ครับกีตาร์คนเรียนอยู่เขาจะรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้ผมถือตัวอะไร
ค่ะ
และตัวที่ผมถือมันไม่ได้ลงนะมันขึ้น
อืม
ครับ หมายถึงตัวที่เทรดบ้างนะ ก็มีเทรดมีถือบ้างครับ
ค่ะโอเคช่วงท้ายนะคะคือไหนๆเจอพี่ซันแล้วนะคะกราฟของพี่ซันเนี่ยก็น่าจะวิเคราะห์ได้ทุกสินทรัพย์นะคะในช่วงนี้นอกจากหุ้นไทยแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่ง asset ที่คนไทยก็สนใจเยอะมากนะคะก็อยาก
ทอง
ฟังวิวของพี่ซันเหมือนกัน ทองคำนะคะพี่ซันสนใจทองคำบ้างหรือเปล่าหรือว่าคือมองชาร์ตตอนนี้ของทองคำเป็นยังไงเพราะว่ามัน new high แบบต่อเนื่องเลยค่ะ
ได้ครับ ขออนุญาตเปิดเป็นกราฟ TradingView นะครับ เพราะน่าจะชัดกว่า พอดีผมไม่ได้ล็อกอินไป เพราะมันน่าจะเห็นภาพชัดมากกว่า ขอสักครู่หนึ่ง ไม่คิดว่าจะถาม ก็ สักครู่นะครับ ผมว่าลงทะเบียน คือจริงๆผมมีแหละ แต่ ไม่ได้เตรียมตัว เอางี้แล้วกัน ดูที่กราฟเลยนะครับ
ได้ไหมคะ <chuckles> ขอโทษ
ได้ครับแต่ดู คือทองคือ uptrend อยู่แล้วครับแล้วก็ bullish uptrend ด้วย
ค่ะ
ตัด PE ออกเนี่ยดูแค่แท่งเทียนก็รู้แล้วเป็น uptrend คำถามคือพอดีภาพของ GO อ่ะมันเป็นสัญญาที่ครอบคลุมไม่นานเนาะมันจะเห็น ภาพ Go เนี่ยจริงๆมัน break pattern ใหญ่ บริเวณ 2,000 เหรียญ แต่นั้นจริงๆผมมองว่าเทรนยังไม่จบครับและยังขึ้นต่อ เพราะตอนนี้มันอยู่ใน uptrend ที่แท้จริงเลย แต่ระหว่าง uptrend มันก็จะมีย่อบ้างแต่ผมแนะนำคือกราฟเนี่ยถ้าดูใน eFin เนี่ย ค่าที่ได้มันไม่ตรงเท่ากับดูใน Trading View เนาะไปดูใน Trading View ดีกว่า
อืม
ก็ย่อซื้อครับ ทองเล่นง่ายมากย่อซื้อ อย่าไป short สวนนะผมเห็นคน short สวนไส้แตก short ได้แต่ต้องปิดนะเพราะมันไปอัดเทรนครับ คำถามคือมันจะวิ่งไปถึงเมื่อไหร่คือสุดท้ายผมบอกเลยว่าทุกอย่างมันจะมีจบรอบ
ค่ะ
แต่ จุดจบรอบจริงๆให้สังเกตว่าถ้ามันไม่ทำ high ใหม่เมื่อไหร่ให้ระวัง เพราะตอนนี้มันยังทำ high ใหม่อยู่
อืม
วันใดที่มันไม่ทำ high ใหม่ ระวัง แนวต้านหลักๆอยู่แถว 3,000 เหรียญนะครับ
อืม
ถ้าไม่ทำ high ใหม่ก็ระวัง
มัน ค่ะมันถึงขั้นสามารถที่จะดูเป้าหมายได้ไหมคะว่ามันสามารถจะไปได้ไกลแค่ไหนอะคะพี่ซัน
ผมเคยตีจาก Trading View ผมใช้ Fibonacci Projection นะครับ มันควรจะไปถึง 3,000 เหรียญครับ
อืม ซึ่งตอนนี้ จ่อๆจะ3,000แล้วนะคะ ห่าง 50-60เหรียญเอง
ใช่ครับ